ส่วนปัญหาน้ำท่วมทางตอนบนของพื้นที่ลุ่มน้ำยังอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะก็เริ่มที่จะคลี่คลายแล้วขณะที่เขตลุ่มแม่น้ำยังตอนล่างจุดบรรจบกับแม่น้ำชีเริ่มได้รับผลกระทบมากยิ่งขึ้นด้านภาครัฐทหารตำรวจแล้วก็จิตอาสาก็เร่งกระจายสิ่งของทานน้ำใจส่งให้ถึงมือผู้ประสบอุทกภัยไปติดตามได้จากคุณปฏิพัฒน์เข็มทิศรายงานอยู่ที่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านน้ำจั้นน้อยหมู่ที่แปดตำบลบึงเกลืออำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่ลำน้ำยังครับได้เอ่อท่วมขึ้นมาครับในพื้นที่ตำบลนาแซงและตำบลวังหลวงตอนนี้ระดับน้ำเริ่มลดลงแล้วนะครับส่วนที่นี่ระดับน้ำยังทรงตัวอยู่และด้านหลังนี้ครับมีประชาชนจิตอาสารวมไปถึงทหารจากกองพันทหารช่างที่หกจังหวัดร้อยเอ็ดได้ลงมาช่วยชาวบ้านที่นี่อย่างต่อเนื่องครับ ไปติดตามบรรยากาศในช่วงเช้ากันก่อนนะครับที่บ้านหนองขามตำบลวังหลวงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยข้าราชการของกรมปศุสัตว์เทศบาลตำบลวังหลวงและราษฎรในพื้นที่เข้ารับพระราชทานหญ้าอาหารสัตว์ที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้กรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำมามอบให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลวังหลวงซึ่งมีราษฎรประสบอุทกภัยสิบแปดหมู่บ้านนอกจากราษฎรจะได้รับความเดือดร้อนแล้วยังมีสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะโคกระบือที่ได้รับผลกระทบไม่สามารถหาหญ้ากินเองได้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยเกษตรกรทรงรับทราบปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นยังความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ สำหรับสถานการณ์ในพื้นที่อำเภอเสลภูมิตลอดทั้งวันครับทานน้ำใจมากมายยังคงหลั่งไหลมาช่วยผู้อพยพอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะที่เทศบาลตำบลนาแซงจุดรับบริจาคใหญ่และจุดกระจายสิ่งของเรียกได้ว่ามีภาครัฐภาคเอกชนนำข้าวสารอาหารสดอาหารแห้งน้ำดื่มมาบริจาคตลอดทั้งวัน ไปดูต่อที่ศูนย์พักพิงผู้อพยพวัดบ้านหนองสิมวันนี้ชาวบ้านส่วนหนึ่งได้เฮกันแล้วครับเพราะว่าระดับน้ำในแม่น้ำยางนั้นได้ลดระดับลงอย่างต่อเนื่องหลายครอบครัวตัดสินใจกลับบ้านขนเอาข้าวเอาของครับออกมารอขึ้นเรือตลอดทั้งวันขณะที่ชาวบ้านบางส่วนครับซึ่งยังกลับบ้านไม่ได้ก็เตรียมขนย้ายสิ่งของไปรวมกับชาวบ้านที่อยู่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเทศบาลตำบลนาแซงแทนแล้ว ตามติดสถานการณ์ต่อที่บ้านน้ำจั้นน้อยครับตำบลบึงเกลือระดับน้ำยังคงทรงตัวอยู่ที่ระดับ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรเด็กเล็กและคนชรานั้นได้อพยพไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงวัดบ้านหัวคูแล้วส่วนในหมู่บ้านยังมีชาวบ้านส่วนหนึ่งที่ยังอาศัยเฝ้าทรัพย์สินอยู่ในหมู่บ้านนะครับทำให้ตลอดทั้งวันนะครับผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนรวมทั้งทหารจากกองพันทหารช่างที่หกจังหวัดร้อยเอ็ดได้ร่วมแรงเบิ่งแยงพี่น้องครับนำเรือยางขนส่งอาหารและก็น้ำดื่มแจกจ่ายตามหมู่บ้านครับพร้อมกับมีจิตอาสาในชุมชนนำเรือพายครับออกมารับอาหารและน้ำดื่มไปช่วยเหลือหมู่บ้านอีกแรงด้วยนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงของผู้ใหญ่บ้านกันครับ ตอนนี้สถานการณ์ในพื้นที่ของผู้ใหญ่บ้านนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ สถานการณ์ในน้ำนะคะตอนนี้อยู่ในระหว่างทรงตัวอยู่นะคะ ไม่ไม่ไม่เหมือนกับเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้แรงมากค่ะน้ำจะหลากไหลมามามากนะคะก็เลยทำ ทำให้หมู่บ้านของเราเนี่ยได้รับความเสียหายนะคะในไร่นาในพื้นที่ในหมู่บ้าน หลายหน่วยงานนะคะที่เข้ามาช่วยเหลือพวกเราถือว่า โชคดีโชคดีมากค่ะได้รับความช่วยเหลือเป็นอาหารเป็นน้ำดื่มเป็นอะไรเป็นยาประเด็นหลักๆก็คือเรื่องน้ำนะคะเพราะว่าทางหมู่บ้านเราเนี่ยถูกตัดน้ำประปาถูกตัดไฟฟ้านะคะความเดือดร้อนของตำบลเมืองเกลือมีอยู่ เอาที่ถูกน้ำท่วมประมาณสี่หมู่บ้าน นะคะมีสี่หมู่บ้านมีบ้านบ่อแกหมู่ห้าบ้านบ่อแกหมู่เจ็ด แล้วก็บ้านนางเราหมู่หก แล้วก็บ้านน้ำจ้าน้อยหมู่แปดแล้วก็อีกหมู่บ้านหนึ่งไม่ได้ท่วมแต่ถูกตัดสัญจรถนนเส้นทางถูกตัดขาดเพราะน้ำท่วมถนนรอบหมดเลยค่ะ
ครับเห็นพี่น้องบางส่วนยังอยู่ในบ้านทีนี้ก็ขาดน้ำขาดไฟ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมเขายังอยู่ในบ้านครับ
ก็ ในในส่วนที่เขาอยู่บ้านเขาดูแลตัวเองได้นะคะดูแลตัวเองได้ช่วยเหลือตัวเองได้แต่ในส่วนที่ผู้พิการคนชราเราเอาไปเอาโยกย้ายไปอยู่ที่ศูนย์นะคะศูนย์พักพิงของตำบล
ขณะที่ระดับน้ำในวันนี้ครับที่สถานีวัดน้ำ อี เก้าสิบสอง แม่น้ำยางนั้นลดระดับลงจากเมื่อวานกว่า สามสิบสอง เซนติเมตรแต่ยังคงล้นตลิ่งอยู่ หนึ่งเมตรหกเซนติเมตรส่วนระดับน้ำในแม่น้ำชีที่สถานีวัดน้ำอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ที่ เก้าเมตรยี่สิบแปดเซนติเมตรเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน สามสิบ เซนติเมตรและเหลืออีก สามสิบ เซนติเมตรจะเต็มตลิ่งครับ จะเห็นได้ว่าตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาครับธารน้ำใจหลั่งไหลไหลตุ่มโฮมมาจากทั่วทุกสารทิศนะครับมาที่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับทำให้ประชาชนที่ประสบอุทกภัยนั้นมีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปด้วยนะครับซึ่งขณะเดียวกันครับแม้ว่าลำน้ำยังในพื้นที่บางส่วนจะลดลงแล้วแต่บางพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ท้ายน้ำยังคงต้องรับน้ำต่อไปซึ่งจะมีการหนุนมากับแม่น้ำชีอีกรอบหนึ่งด้วยครับทางภาคราชการส่วนราชการต่างๆก็จะประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนให้กับพี่น้องประชาชนได้เฝ้าระวังในพื้นที่ต่อไปอีกครั้งครับตอนนี้กลับไปที่ทางสถานีครับ